นางเมืองกันด้าพัวจอดแจ๊จอดแจ๊จอดแจ๊แต่เป็นเมียกูแล้วกว่าป้าแล้วตัวกู แล้วกูรักตายเลย มันใจของไรกูง่ายหมดเลยกู ไอ้ติงถ้าเป็นรถเป็นไรกูใจโจเก้ก้องก็ จอยกี่ปลีกี่ตายเออ เดี๋ยวแจ้งปลีกเดี๋ยวเลยนะ ให้เม็ดเลยเจ๋งว่ะ
หนูหนุ่ยคะ
ครับ
หนูหนุ่ยช่วยดูแลสามีฉันด้วยนะคะ หากว่าพระองค์ ราชาเทพราชไปมีแม่ไม้หรือไปติดพันเจ้าเจ้าที่ไหนหนูหนุ่ยคะ หนูหนุ่ยโตมาฉันเลยฉันให้รางวัลครั้งละ 1,000 บาท
ขอบคุณครับ เราทำธุรกิจรวมกันออกมาเนอะ คน500กันนะ คือกูจะเป็นคนจะหน้าแม่ไม้ตึงเมื่อเป็นคนตัวบอกนะ กูไม่กูบาทกับทุก มาทำธุรกิจเปรต
หนูหนุ่ยมีไรโทรหาฉันตลอดนะคะ
ครับ
แล้วเบอร์โทรของนายหนูหนุ่ยนี่เลขไรอะ
กาของผมมันมีช่องเบอร์ครับ ก็ใจช่องเบอร์ก็
ช่องเบอร์เหรอคะ
ครับ
มีเบอร์ไรมั้งอะคะ
ก็มีเบอร์เก่ากับเบอร์ใหม่
เบอร์เก่านี่ชุนไรอะ
ชุนปนเลยครับโอ้ เดี๋ยวบอกแกจอยบอกว่าอย่าโตไปดิ
แล้วเบอร์ใหม่นี่ชุนไรอะคะ
ชุนเป็นหนึ่งอาชีพคุณอาชีพครับ พล้ำแต่เหลือพี่เจอเบอร์ เปื่อนมีไต
ทีนี้นายหนูหนุ่ยสัญญาว่าดูแลสามีฉันนะคะ
ครับผมดูแลให้เอง
การไปในครั้งนี้ใครจะเป็นหัวหน้าใครจะเป็นลูกน้องในการเดินทางอะคะ
ปันเนี้ยกับคนฉลาดก็เป็นหัวหน้าคนโบยเป็นลูกน้อง ให้เต็งกูจะตายปะน้ำ กูจะตั้มปะน้าไง ว่าจัดอะไรเอ่ยแต่ไม่ชอบความสกปรก จัดอะไรไม่ชอบความสกปรกกระต่ายปิดแมวน้ำเพราะมันอาบน้ำปิด หัวปิด จัดอะไรไม่ชอบความสกปรกยอม จง มึงปลือโรวะเงินในโรงเรียนก็เขียนว่าจงรักษาความสะอาด อ๋อ
จะรู้ว่านายหนูหนุ่ยนี่เป็นคนแข็ง เยี่ยมมากเลยหนูหนุ่ยเยี่ยมมาก
อย่าเยี่ยมมากแรงกับร่างอีปัง ไม่รู้ว่าอะไร
ทีนี้ต่อไปนี้หนูหนุ่ยเป็นหัวหน้าเพราะฉลาด
ครับ
นายเตงเป็นลูกน้องนะคะ
พระเจ้าค่ะ
คนเป็นหัวหน้านี่นะ จะได้เงินเดือน 8,000 บาท
ขอบคุณครับ
ถึงลูกน้องกันเหนื่อยว่าหัวหน้าจะได้เบอร์ 5นะคะ
ขอบคุณหมาครับไอ้ไรอะกูก็แล้ว
อ๋อยังเหลือพระนางเจ้านะพระนางเอ๋ย พระองค์เฝ้าอยู่บน
กูไม่แล้วแกเรื่องรบเพื่อนแมวแล้ว คนเราเป็นศิลปินรบเพื่อนไม่ดีไงกูเป็นนักร้องทำไมกี่วัน นักร้องกับเพื่อนดัง นักร้องใจอยากดังตรงข้าวช่างกัด เรื่องข้าวช่างกัด แต่กูไม่มีเวลาดักนะแก ถ้าเป็นนักร้องแล้วดักกัดอยู่เลยกูไม่เป็นหรอกว่าบ้าง แต่ดักได้แล้วไม่ดักไอ้ช่างมันเลยกัน ผมบูนัดเลย สั่งกัดขายไม่ใช่สั่งกัดมาดักปลา สั่งกัดขายมึงโยกับปลาดุนจีก็ได้ กูกว้างให้นายเด้อ ได้เป็นนักร้องกว่าป้าออกสักจุดกูตะบดดังร้อยเหมือนกันนะ มึงมันจะเป็นนักร้องไอ้โตกว่าป้าไปเลยดังตายแต่กว่าป้าแล้วอยู่แต่แล้ว บาชุน จริงกูอยากเป็นนักร้องไงแกถ้ามึงเป็นนักร้องกูจุบเป็นกูจอกตายเลยบายบายในโรงเรียนเด็ก นับตั้งแต่อุบาทนี้เป็นต้นไป โอกาสไม่ใช่อุบาท เห็นนักร้องอุบาทกูรู้ว่าปลื้ นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้พบกับ ศิลปินผู้ที่มาด้วยความสามารถ ศิลปินคนนี้เขามาแรง แซงทางโค้ง หัวโบงหลัก จมหลักเลือด เดือดพุดพุด สุดจะเขาเผาต่อรือเฮ้ย นักร้องอะไรเป่า ตั้มไก่โต้จุน บายไตมึงปากไอ้ดีที่โตกูยอมรับว่าเรื่องเป็นกูชกประกาศนักร้องเนี่ยกูไม่ได้จำนาน ไม่จำนาน กูไม่จำนานกูต้องปากตาลาปากหนังดูได้มึงแต่กูก็อยู่ที่ก็ตับหนังที่น้อยแต่โรงการรัฐตรงนี้ อันที่ก็ตับหนัง นายมึงปากเลยที่โตเจียงล่อล่อเจียงมันหนาที่ปลุม หันเจียงให้ชัดเจน เพราะนั้นเขาจะจัดได้กูปากเลย
พระเอกเขาอยากจะกินน้ำมะพร้าวแก้กระหาย เขาก็เลยตัดสินใจปรับลง รวดขึ้น
แล้วนูเดือดซี่กันเนี่ย มันร้อยที่ลูก เดี๋ยวไก่ปลือรองโต๊ะกันว้าวว้าวว้าว รู้ไหมฮะยังหัวเอาละเดี๋ยวไปยำก็เดี๋ยวปลานี่ก็จบ นี่เป็นนะของแก ร้องเพลงกันก้าวตาอย่างยำบัตรที่คนตำแหลมก้าวตาร้องเพลงจะมีความหมาย ครับพี่น้องครับผมจะมอบเพลงตีๆทุกท่านบอกว่าเพลงนี้ปลอเลยก็รักครับลมหายใจ นั่นในโรงพักครับ จุดไม้กับลองฟังแรกแต่ตาจอมาเจอได้ตามแป้งเต้ครับลองแรกดิ เสือพายหัวแดงชวนกันเล่นแข้งได้แรงหนักหนา
รู้จักใครก็โทรนัดมา นั่งกันพร้อมหน้าหกขาพอดี ได้วงหนึ่งแล้ว แลกเบียร์เตรียมไว้ ลงมือแจกภายอย่าได้รอรี กาแฟยกมาถ้ามี เจ้าบ่อนใจดีเพราะมีขาต้อง เรื่องการพนันคนลายชนชั้นชอบกันมากมาย แถวบ้านชานั้นตอนวันใจใจ รถจอดวงไพ่มากมายหลากสี มิ่นปากเนี่ย หลังคนกาชอ ไอ้พวกตาหลอดไม่สามาคี หนามังเพมังอย่างดีเฮ้เฮ้ทำไมวันนี้ยิ่งตียิ่งตัน ดวงไม่ดีแล้วเลย เสียง รถวอดังมาแต่ไกล ยืนแลไม่ค่อยแน่ใจ ว่ารถไอ้ไรใจสีปนนั้น อ๋อ ตู้ขาวหัวแดง ไก่โจ้โตแจ้งจะคิดแกล้งฉัน ชายหญิงรีบวิ่งเร็วพลันถ้าจะหยิกตัน ให้มันรู้ไป ว่า วิ่งจนหมดแรงโดดข้ามกำแพงเมื่อยแข้งเมื่อยขา ต้องระวังทางหลังทางหน้าเข้าป่ายาคา ยาเต้นใจ โลง นอนเกลือกป่าน้ำเลือดออกรามรามก็ต้องทำใจ คนโทรแจ้งนายคือใคร ถ้าหากจับได้ เป็นตายเท่ากัน ดอน บอกปากเปียกอยากเรียกมาสอน แจ้งนายให้มาไล่บนต้องตบสั่งสอนให้เต็มพลัง ทั้งเอือดทั้งคาย หันเลนนายยืนอยู่ข้างหลัง ตำรวจขามานานหรือยังก็ถามสักครั้งประกันเท่าใด
นายเปียกนี่เตอร์นี่เป็นครอบครัวศิลปินนะลูกครับผมเป็นศิลปินครับอ๋อเสียงใช้ได้นายเปียกฉันเคยฟัง คนจะให้เสียงดีมันต้องหัดร้องมาเด็กๆผมร้องเพลงเล็กอยู่ในพุงแม่นู้น มึงร้องกับไอ้ร้อยอะร้องกับไม่พอยืนไม่แพ้ทุกคืนเนี่ย ไอ้ดีคนตกน้อยๆแล้วร้องกันเหนื่อย แต่ลังตีพอแกแกล้งมันไม่ใช่ได้ร้องดีใจพอหาปากว่าแก้วครับอ้าว มึงจำได้นะจำได้ ไม่ใช่ว่าไม่ลอยอะก็ผมไม่ลอยอะ มึงรู้เพราะว่าไม่ลอยอะผมเห็นต้านไกวร่องก้อนกาอยู่เตะมอย่ายแม่คุณตุบตายอยู่เตะไอ้บ้า เจ้าแรงป่านไม่ก้าวตายอยู่ปะนั้น มึงลองได้ไล่แนวไอ้เปียกไอ้ดอกเพลงนี้ป้องกูได้ไล่แนวแนวไหนมั่งเดี๋ยวมึงลองเพลงเป็นแหละลูกจริงจะตุงไปจีกรุงลูกวิทย์ ไม่อ่อนได้ยินกูปะนั้น ฮันวันก่อนได้ตีหนึ่ง ไปตะกวดได้ตีหนึ่ง รองก้องก้อยที่ไปประกวดก็ก้อง ว่าแจมละตึงแจม ว่าแจมละแจมรำอ๋อ ลองแล่จักเพลงแด่พี่น้องได้ฟัง
หลับตาลองกันจะไปนะเธอตกที่ตื่นเช้าขึ้นมานะจักของเรามันค่อยฟิ
ไอ้ไรจึกจักจึกจักไอ้ไร ว่ากูจำไม่ได้โอ้ เห็นว่าได้ตีหนึ่งว่าร้องแต่กูนี่คือนั้น กรรมการงานใช่ยังโอ้ ดีเป็น ร้องได้ได้เพลง ก็ตันว่าราตรีตานู